โจ้เราเอาม้าไปคนละตัวปะ
ตัวเดียวพอ
โจ้เธอนั่งหลังตรงมากโจ้หยุดก่อนยาเมียยังไม่ได้ขึ้นม้าเลยโอ้โหโจ้ โอ้โหขู่กูซะด้วยเร็ว มึงจะขึ้นไหม ดีดใหญ่เลยนะ ฮ่า สุดยอดพวกเราสุดยอด โจ้เต็มเลยนกเต็มเบนเต็มเลยเฮ้ยค้างคาวอ่ะ โอ้ย
มาเร็ว เธออยู่ฝั่งนู้น
เอาเลย เฮ้ยโจ้
นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้อย่าขยับ มาแล้วยิง
โอ้ย
ไม่ต้องตามไม่ต้องตามล็อกไว้ จะมาเก็บคิวให้
ไหนวะ
ได้คิวไหมล่ะ
ได้1 คิวเอง
ใช้ลูกกระปืนนะลูกปืนอะไร
ลูกกระปูดเอง <laughs> สีเขียวก็อยากได้ โจ้ไอ้ก๊อกก๊อกนี่มันรำคาญใจฉันว่ะอยู่ที่ไหนไปจัดการสินิ้วแข็งหมดแล้วโจ้เบาแอร์หน่อยดิ หนาวน้ำมูกไหลหมดแล้วเนี่ย นี่โจ้ข้างบนว่ะ
ใช่ใช่ มาแล้วเธอยิง ไม่ตัวเธอ
โอ้ย
ข้างล่างเธอ
อย่าหันหลังให้ศัตรู
มันจะเนตเธอ
โจ้ เอาเลย
ยิงในเธอ
เอ๊ะกดสโคปอะไรนักหนาวะเฮ้ยมาอีกแล้วโจ้ มันไม่ใส่กางเกงในโอ้ยมันไม่ใส่ขายาว
เธอเดิน
โจ้เรือนแล้วฉัน
ดึงยาง
โจ้ฉันจะเก็บยานิ้วอยู่ไหนอ๋อ
นิ้ว
โจ้ขวาใช่ไหมมันทำเสียงคลื่นๆเหมือนมีคลื่น
เฮ้ยเธอไป
ไอ้มันเหลืออีกตัวหนึ่งโจ้
เธอมาข้างหน้าแล้วมาหาฉันห้องนี้
โจ้ฉันได้คิว เฮ้ยฉันไม่ได้ว่ะโจ้มันขึ้นมาช่วยต่อสู้ว่ะเฮ้ยฉันก็เก่งกันนะเนี่ย ไอ้ ฉันให้กำลังใจตัวฉันเองโจ้เราได้ครองอีเวนต์นะพวกเรานี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยนี่เหยียบดอกไม้โจ้ฉันอยากได้ดอกไม้สีแดงปลูกที่บ้านอย่างเงี้ยโจ้เราเอาม้าไปคนละตัวปะ
ตัวเดียวพอ
โอเคโจ้เธอนั่งหลังตรงมากโจ้หยุดก่อนยาเมียยังไม่ได้ขึ้นม้าเลยโอ้โหโจ้ โอ้โหขู่กูซะด้วยเร็ว มึงจะขึ้นไหม
<laughs>
เหมือนมันขู่อ่ะชนชั้นเหรอ
นี่ม้าแดงม้าแดง
ดีดใหญ่เลยนะ <laughs> โจ้ ทำไม
หมามันกระดุกกระดุกกระเดินดูขาเนี่ย
เออไม่ได้ตกโจ้โจ้โจ้ฉันอยากกระดุกกับม้าตัวนี้โจ้โจ้ไหนมาสอนดิ เอ้ามาแค่นี้เหรอ
อืม
แล้วเราจัดการม้าไหม
จัดการได้สังหารม้าเลย
โอ้บาปนะ โจ้ไม่เอาดีกว่าสงสารดีกว่า เฮ้ยโจ้ร้องแล้วน่ะ เฮ้ยสลายไปเลยอ่ะธรรมชาตินะเนี่ย
เธอมีคน
เออ เฮ้ยโจ้มาแล้วโจ้มาแล้ว
เนี่ยมันโดดเดี๋ยวเธอยิง
ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยโจ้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 หมาป่าอยู่ทางนี้ซ้าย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 วิ่งอยู่เนี่ย
ยิงดิ ไอ้นี่มันเป็นหมาเหรอ
ใช่เป็นหมา
ดูในบริเวณเสาซิมีคนไหม
รวมพวกเราเหรอ
ใช่คนในพื้นที่3คนเห็นปะ
แสดงว่ามีคนแอบแซบหนึ่งคน
ใช่มันต้องอยู่แถวนี้แหละ
โอ้ยต้นพุทรานะเนี่ยเธอเหมือนมากเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยไอ้น้องมันหลุดรอดไปไม่ได้หรอกวะ
โอ้โหเขามีไอ้นี่อีกแล้วว่ะตะกรุดเธอโอเคอันนั้นอะไรกล่องเหรอ
เฮ้ย ทำไมคนในพื้นที่มี4วะไอ้น้อง
มันมีกล่องเลย
นี่ไงเธอยิง
ไหนวะ ไหนเจ้าอ๋อ ฉันมองไม่เห็น เฮ้ย
เฮ้ย
ตัว
ไอ้ข้างหลัง ในพื้นที่มี4คนนะ
เฮ้ยนี่ข้างหน้าโจ้ขวาขวานิดนึงนี่ นี่ ฮ่า สุดยอดพวกเราสุดยอดจอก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 ยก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 จอกจอกจอกเร็วๆเดี๋ยวเข้าไป นั่งนั่ง เฮ้ยนี่นี่รีลูกอยู่ชนมัน
ยิง
เกิดอุบัติเหตุนะคะ
ไปเติมมัน เธอ
ไหน
กระหัง
โอ้ชีวิตจะได้เข้าวงก็ไม่ได้จอจอจอวิ่งอยู่วิ่งอยู่ โอ้โห โอ้ยนิ้วจะหลุดแล้วเนี่ย โอ้
เฮ้ย
นั่นน่ะ นี่ไงนี่ไง
ยิงดิ
โอ้ยคนวิ่งก็เจ้า
จัดการ
โอ้โห ฉันอุตส่าห์ยิงมันแตกไปเยอะแล้วนะ
เธอดีดีเยี่ยม ช่วยต่อสู้ไง
แล้วจ้อยเหยียบอ่ะไม่ได้คิวอ่ะ โอ้ย โจ้เกิดอะไรขึ้นปะใครผลักจะตกรถ
ตรวจพบไหม
ไม่เจอ เห็นไม้อยู่หน้าประตูหนึ่งตัว
ตรวจพบหรือเปล่า
ไม่พบ จ้อมีรถมีรถมีรถอยู่ในวง
นี่ไงวิ่งมาแล้วซ้ายมือมองตรง มันเดินยึกยักทำไม
ไม่ใช่ตัวนี้นะ
อย่ามา pro player
ไม่พบใคร โอ๊ย โอ๊ย
เจอแล้วตรวจพบตรงข้ามฝั่งตรงข้าม ข้างหน้า ตรงนี้ตรวจพบ
ตรงนี้ นี่หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ตรวจพบ
Marked a location.
หลังต้นไม้นั้น ไอ้นี่น็อกใช่ไหม
ใช่
ปล่อยให้มันน็อกไปหลังต้นไม้หน้านี่
เฮ้ย
Marked a location.
โอ๊ย
ตรวจพบ ตรวจพบ
Help!
ตรวจพบหูดับหูดับ
ตรวจพบ
หูดับตรวจพบ
ต้องจัดการ ตรวจพบ
ด่วนด่วนอย่าให้มันรู้จุดอย่าให้รู้จุดด่วน ตรวจพบหูดับ อะไรวะ
มาอย่างนี้
ยิงใคร
ยิงลูกเทวดา
คือใครลูกเทวดา
ลุกขะ
คือใคร
ลุกขะเทวดา
เหมือนเธอยิงใส่ฉันเลยอ่ะ
ตรวจพบ
หูดับตรวจพบอยู่นั่นแหละมีกระสุนไหม หญ้าเขียวขจีมากตรวจพบหัวดับหูดับ อยู่ในห้องน้ำไม่ตรวจพบ
ขวามือตรวจพบ
นี่สโมกตรวจพบสโมก
กิงไก่ตรวจพบ
โอ้ยหูดับตรวจพบ พูดอยู่นั่นแหละยังก็เป็นไปอะไรวะเป็นอัลไซเมอร์
ตรวจพบ
ตรวจพบ หูดับ